ย่าทาเยอะอะไรของเขาเนี่ย แล้วพอนั่นพอฉันเดินเดินเขาก็ไม่ได้ยินฉันนั่นนี่นี่นั่นแต่ก่อนเดินนะแต่ก่อนยังไม่ได้ลูกเขยมานะฉันเดิน5 รอบในหมู่บ้าน ตอนนี้ลูกเขยมาแล้วชินกันแล้วเนี่ยเขารู้กันแล้วไงฉันไม่เดินแล้ว ฉันออกมาขายของนี่เลยแข็งแรงกว่าไหม
หรือว่าต้องมีหลานแล้วไหมแม่ถึงจะแบบว่า
ต้องมีหลานก็บอกมาแล้วมีหลานเธอจะไม่เห็นหน้าฉันเลย
เออ
ถ้ามีหลานเมื่อไหร่พวกเธอจะไม่ได้เห็นหน้าฉันจะอยู่กับบ้าน
จะเลี้ยงหลานเลย
ก็เลี้ยงมาจนดีจนขนาดนี้ เรามีหลานมันบอกว่าถ้ามีหลานมาก็ไม่ได้รักหญิงไอ้นี่มันพูดยังไงปัญญาอ่อนเปล่ามันบ้าเปล่านี่ มันจะไปหึงลูกมันขนาดนั้น เนี่ยแล้วมันก็ฝากไข่นะคุณตุลก็ฝากไข่แล้วถามคุณตุลบอกตุลแล้วจะว่าไงลูกเป็นยังไงแม่ขายงี้ตุลน่ารักกว่าเยอะเลย
พี่ตุลว่าไง
ว่าแล้วไอ้หญิงมาหาว่าฉันไปรักลูกเขยมากกว่า บอกว่าคุณแม่อยากทำอะไรทำเลยครับไม่นี่เขาพูดคำพูดพูดดีมากมากเลย พูดดีมากแล้วไม่พูดอะไรมากกลางคืนเช้ามาก็บอก morning ครับแม่ตกกลางคืนมา good night ครับแม่พูดดีมากเลย แล้วมาบอกแม่ว่าแม่อยากทำอะไรแม่ทำไปเลย นี่คือความคิดของคนทั่วไป
แล้วพี่
ไอ้หญิงมันมาคิดมันอยู่กับที่ จะให้แม่อยู่กับที่ โอ้ยของขึ้นพูดเรื่องนี้ของขึ้น แล้วต่อไปใครอย่ามาถามเรื่องลูกกับฉันอีกนะเรื่องหลานกับฉันอย่ามาถามนะ มันไม่ได้แล้ว ฮะ ขอได้ไปขายส้มตำพอแล้วอย่างนี้พอแล้ว ฉันชอบขับรถไปโน่นไปนี่ฉันชอบไปต่างจังหวัดนี่หมอกล้องชวนไปโคราชอีกไปอีกโคราชเดี๋ยวเจอกัน รับปากแล้วรถปากแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ฮะ
ไปกับป่าเทพด้วยไหม
ป่าเทพด้วยนายด้วย มากันบ่อยอยู่แหละตรงไหนตรงไหนก็ไปสนุกสนานแล้วมีทั้งตำทั้งแถมทั้งแจก ไอ้ลูกสาวเนี่ยพี่สาวหญิงกันมันไม่อยากให้มันขายหรอกฉันแจกชาวบ้านไปทั่ว แล้วน้องหญิงก็เสนอฉันมาแล้วนะบอกว่าแม่ทำแกงเขียวหวานแม่ทำอร่อยทำในบ้านไหมเดี๋ยวหญิงก็โฆษณาให้คอยไปเถอะ หล่อนจะมาโฆษณาฉันตื่นตี 4ตี 5ไปขาดตะคอแล้วกลับมานู่นน่ะตี 3ตี 4ก็มาเฉียนจะตำอยู่งั้นเหรอไม่ต้องเลยมันช้าขายตรงนี้มันเร็วได้สัมผัสได้เจอกับแฟนๆฉันสมัยฉันเล่นตลกคุณนักข่าวคุณสร้างขึ้นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆสาวๆนั่นน่ะ เธอก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่เห็นไหมเธอก็มาเชียร์พี่เทพก็มาเชียร์ฉันแล้วก็มาเชียร์นั้นญาญ่าหญิง มันรู้ ไปบอกมันด้วยนะแม่ฟ้องเยอะเลย
อ่ะแม่ตอนนี้เหมือนมีมันมีอาจจะมีดราม่านะว่าดารา
เฮ้ยฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนักข่าวมาสัมภาษณ์ฉันใช่ไหมจะป่ะ อย่างนี้ตลอด
นี่เหรอ
ว่าไงนะ
ไม่มันจะมีดราม่าแบบว่าดารามาแบบขายของตอนอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยแม่
โอ้ยไม่ต้องไปคิดแล้วแต่คนอื่นประชาชนก็จะคิดยังไงเรื่องของเขาเอาความสุขของเรานี่มาจากดาราขายกันพรึบพรับแล้วตอนนี้มันสนุกสนานเพราะเขาเห็นแม่เป็นตัวอย่าง